สวัสดีครับนะฮะสวัสดีนะฮะเพื่อนๆที่น่ารักนะจ๊ะวันนี้นะฮะผมริวครับผมนะฮะมารีวิวกับเกมนะฮะ ROV หรือ Realm of Valor นะจ๊ะวันนี้นะฮะผมบอกเลยนะฮะว่าเซิร์ฟไทยตอนนี้เนี่ยเป็นอะไรที่กำลังเมามันดาวน์โหลดใน Play Store นะฮะตอนแรก top 1เลยนะฮะแต่วันนี้นะฮะเหลือมา top 2เนื่องจากมีการอัปเดตนะจ๊ะก็คือวันนี้เองผมก็จะบอกเลยนะว่าเซิร์ฟจีนเป็นอะไรที่น่าเล่นกว่าเซิร์ฟไทยมากๆและที่สำคัญตัวละครหรือฮีโร่ของเราโอ้โหมีเลือกเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะฮะวันนี้จะพามาดูนะครับว่าตัวละครนะฮะของเซิร์ฟจีนณตอนนี้ปัจจุบันล่าสุดนะฮะมีตัวอะไรบ้างมาเลยตัวแรกนะฮะอ่านไม่ออกนะน่าจะเป็นตัวแวนที่เรารู้จักกันนะฮะผมแล้วก็นะฮะตัวที่แปลกๆที่เราไม่มีในประเทศไทยนะครับจะเป็นตัวเจ้านี่นะฮะเจ้าสุนัขจิ้งจอกนะหรือเปล่าหรือว่าตัวกระรอกนี่ไม่แน่ใจนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าลองเล่นดูแล้วแล้วก็ถือว่ามันค่อนข้างเล่นง่ายนะครับไม่ยากเลยนะครับผมแล้วก็การโจมตีนี่ก็ถือว่านะฮะให้ความรุนแรงพอสมควรนะครับตัวนี้น่าจะเข้าเซิร์ฟไทยไม่นานครับก็รอกันต่อไปนะแต่ผมจะมาไล่เลยแล้วกันนะครับว่าประเทศจีนตอนนี้เซิร์ฟจีนตอนนี้มีตัวอะไรบ้างนี่ตัวแวนบอกเลยฮะว่าตัวนี้น่าติดตามแล้วก็สนใจตัวนี้ฮะตัว skin ตัวนี้ครับเป็น skin ที่เทพมากๆแต่ใช้คูปองซื้อ810คูปองเลยทีเดียวแพงมากๆครับบอกเลยว่าแพงตัวนี้นะฮะมันมีแถบตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะตัวนี้มันมีอะไรขึ้นมาไม่รู้นะฮะบอกว่านู่นบอกว่านี่ก็ถือว่าน่าจะเป็นอะไรที่มาเพิ่มเติมในส่วนของไม่เหมือนคนอื่นคนอื่นก็จะแจ้งเตือนธรรมดานะแต่ตัวนี้มันขึ้นมาแบบนี้ก็แสดงว่าน่าจะเทพนิดหนึ่งนะฮะตัวต่อไปไม่มี skin นะครับตัวนี้ก็จะมี skin อยู่2ตัวนะโอเคนี่ครับบ้านเราก็ใช้กันเยอะนะครับตัวนี้ก็นะฮะโอ้ skin 3เลยนะฮะกับตัวนักดาบสวยๆของเรานะจ๊ะโอเคตัวนี้ดูไปละนะข้ามมาเลยกันตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวพื้นฐานในเกมอยู่แล้วนะครับโอเคเห็นว่าอาทิตย์หน้าน่าจะเป็นตัวนี้นะไม่แน่ใจนะครับผมก็ลองดูติดตามกันต่อไปในเพจนะครับผมนี่นะครับผม skin ก็มีโอเคมากนะฮะเจ้าตัวนี้ก็น่าจะมาอีกไม่นาน skin นะครับผมบอกเลยนะครับว่าตัวนี้ก็คนใช้เยอะเหมือนกันนะครับที่เซิร์ฟไทยนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะฮะตัวสไตล์แนวเหมือนผีเสื้อเขียวนะฮะผมเป็นตัว support มั้งไม่แน่ใจนะครับเพราะรู้สึกว่าน่าจะ เหมาะสำหรับสาวๆที่ไม่ชอบการบูนะฮะ ตัวนี้ก็น่าเล่นนะครับผมส่วนลิปโป้นะครับผมก็มี skin 1ตัวนะซึ่งไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ นะฮะตัวแดงแจ๋เลย <laughs> นะครับผมตัวนี้ค้อน ปอน นะฮะมา skin กับรูปแบบของ ชาวเผ่านะฮะเธอเซ็กซี่หุ่นนึกว่า Miss Universe <laughs> ตัวนี้ผู้เฒ่าเต่า ผู้เฒ่าอะไรไม่รู้นะครับบอกเลยว่า ไม่ค่อยน่าเล่นครับเพราะว่าดูจากตัวนี้แล้วนะฮะ โอเค ตัวนี้บ้านเราก็เพิ่งมีนะครับ ตัวนี้นี่กระทิงตำรวจนะจ๊ะบอกเลยนะครับว่า น่าเล่นสำหรับคนชอบแทง นะครับ ตัวนี้ตัวยอนนะครับผมก็มีเหมือนเราครับไม่มีอะไรมากมาย ตัวนี้นะฮะก็เป็นตัวที่น่าเล่นตัวหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าพลัง โจมตีนะฮะหรือเป็นน่าจะเป็นโหมด fighter นะครับผมตัวนี้ก็น่าเล่นเหมือนกันนะฮะก็อีกนานครับจะเข้าเซิร์ฟไทย นะก็รอกันต่อไปนะครับ สำหรับสายแท้งนะจ๊ะตัวนี้ก็ น่าเล่นเหมือนกันครับก็ถือว่า อีกนานนะฮะรอไปเลยครับรอไปเลยแต่การใช้เหรียญซื้อก็ถือว่ายังไม่แพงสักเท่าไหร่ ตัวนี้บ้านเราก็ใช้กันเยอะนะครับ มือปืนของเราเขาเรียกว่าตัวอะไรไม่รู้นะฮะจำชื่อไม่ได้ นะตัวนี้ก็โอเค นี่ตัวซุนหงอคงตัวนี้เป็นระดับกลางๆนะฮะสำหรับคนที่แบบ ไม่อยากแท้งเท่าไหร่ไม่อยาก fighter เท่าไหร่ไม่อยากใช้เวทใช้อะไรเท่าไหร่แต่ตัวนี้เหมาะครับเพราะเนื่องจากว่าดูจากตัวนี้เลยคือมันกลางๆกันทั้งนั้นเลย นะครับผม โอเค ตัวนี้ก็น้ำแข็งนะครับไม่มีอะไรมาก นะฮะตัวนี้น่าจะไปประกวด Miss Universe นะครับเธอสวยนะฮะสวยกว่าคุณน้ำตาลอีกดูหุ่นเซ็กซี่มาก นะจ๊ะ <laughs> ตลกละนะครับผม ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็ skin เท่ๆนิดนึง นะครับตัวนี้ผีเสื้อนะฮะ ตัวนี้ครับ บอกเลย เธอช่างสวยงดงามเหมือนแม่บ้านเลี้ยงลูก นะ โอเคแล้วตัวนี้โคตรน่ารักครับผมบอกเลยนะว่าตัวนี้เป็นเจ้า แทงลูกตุ้มแบบ หมีขั้วโลกใต้นะ โอ้โห มึงจะยิ้มหรือมึงจะแยกเขี้ยวนะจ๊ะเนี่ยดูน่ารักตัวเขียวเหลืองเลยเชียวดูดูดูโอ้โหเท่นะเท่ตัวนี้ก็อีกไม่นานนะครับไม่รู้เหมือนกันว่า skin ตัวนี้จะเข้าประเทศไทยตอนไหน นะบอกเลยว่าช้ามากตัวนี้ตัวพญานาค ปลาหมึกผสมปลาฉลามหัวค้อน <laughs> เยอะแยะครับแต่มาดู skin ครับ skin มันเท่มากๆเป็นนักดับเพลิง ปรมาณูอะไรเขาเรียกว่าไงอ่ะ ดูมึงดู คือตัวนี้เป็นตัวแท้งที่แบบ นะมึงเน้นหาใช่ปะเนี่ยส่วนตัวนี้นะครับโอ้โหมีความหล่อเหลาเอาการเลยทีเดียวนะตัวนี้ก็น่าจะอีกนานหน่อยที่จะเข้าไทยหรือว่าเร็วๆนี้แล้วกันไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าไม่แน่ใจเหมือนกันเลยว่าทางเพจสอบถามยังไงเขาก็ไม่สามารถแจ้งมาได้นะครับว่า ตัวต่อไปที่จะเข้าไทยคือตัวอะไรนะครับตัวนี้ก็ skin ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ นะครับผม ส่วนตัวช้างเนี่ย skin ก็นะมีความเก๋ไก๋เบาๆ นะครับผมโอเควันนี้ก็มารีวิวตัวละครนิดๆหน่อยๆนะครับไม่มีอะไรมากส่วนโหมดวิธีการเล่นของมันก็ถือว่าน่าเล่นภาพสีสันดีกว่าประเทศไทยค่อนข้างเยอะ <laughs> บอกเลยนะครับว่าได้เหรียญช้ามากๆ EXP นี้ก็ถือว่าได้เร็วอยู่นิดนึงนะครับผมทุกอย่างคล้ายๆกันหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกิลนะครับผมเป็นตัวไอเทม ตัวเขาเรียกว่าอันนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรวะ เขาเรียกว่าไอ้นี่แหละแล้วก็ rune แล้วก็ฮีโร่ค้าขายอะไรของมันนะครับผม แต่ของมันดีตรงอย่างหนึ่งนะครับว่าการ มันมีลูกบอลเนี่ยเห็นไหมครับลูกบอลเดี๋ยวเพิ่ง เนี่ยลูกบอลตัวนี้ เราสามารถใช้แล้วจะสุ่ม เอาอะไรก็ได้เนี่ยที่อยู่ในนี้ฟรีไปเลย1ตัวนะครับซึ่ง มันค่อนข้าง ได้ยากนะครับถ้าจะได้ตัวละครส่วนมากจะได้ประมาณละแวกนี้แหละ นะฮะก็ถือว่าเป็นไอเทมหนึ่งที่น่าให้มีในเซิร์ฟไทย นะครับผมน่าให้มี นะฮะแล้วก็มีคูปองเยอะแยะ นะฮะ rune ก็คล้ายๆเราแต่อ่านไม่ออกนะครับว่าอะไรบ้างนะครับผมบอกเลยว่าเซิร์ฟจีนเป็นอะไรที่ น่าเล่นกว่าเซิร์ฟไทยแต่เล่นยากและที่สำคัญวิธีการเติมเงินก็ค่อนข้างลำบากนะครับผมก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับ การมารีวิวตัวละครเจ๋งๆนะฮะของเซิร์ฟจีนส่วนคนไหนที่เล่นเซิร์ฟไทยอยู่รอกันแป๊บเดียวนะฮะ คงมาอีกไม่นานแน่นอนเห็นบอกว่า จะมาทุกๆอาทิตย์นะฮะแต่ละตัวนะครับผมยังไงก็อย่าลืมติดตามช anel ของผมด้วยละกันนะครับผมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์บอกต่อเพื่อนๆด้วยนะครับจะมารีวิวเซิร์ฟจีนบ่อยๆในเกี่ยวกับการอัดคลิปของผมกับผมริวนะครับผมไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ